นี่ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ นะผมพยายามปรับแสงนิดนึงนะครับ ภาพจะได้ชัดๆนะครับผม โอเค โอเคนะ อ่า สวยสวยสวย นะครับ อืม ชัดเจนหน่อยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยกดติดตามด้วยนะ ทุกคนครับ มาครับ รอบบ่ายเนี่ย ผมเอาสมเด็จบางขุนพรหม นะครับ สวยๆเลยนะ เนี่ยสวยๆเลยครับ ออกมาให้พวกเราได้ ได้ดูกันนะครับ กับ โครงการ แบ่งปันพระแท้นะครับ ปีที่สอง นะ ปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในแง่ของ ปริมาณพระที่ ถูกกระจายออกให้ ให้ เอฟ ซี นะครับ ที่ ที่กดติดตามช่อง นะครับ ก็ถือว่า เป็นไปด้วยดี นะครับ ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะ นี่นะครับ ทีนี้ก็จัดโครงการปีที่สองนะครับ เราก็ ก็ยังต้องดูว่า พระจะถูกส่งออกไปเนี่ย มากน้อยแค่ไหน นะครับ ก็ยังมาลุ้นกันอยู่ เนี่ยนะครับ มาวันนี้นี่ก็อยู่กับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้าย นะครับ นะสวย นะครับ สภาพเดิมๆเลยนะ เนี่ยครับ สภาพแบบไม่มีการ ล้างนะครับ ไม่ผ่านการล้างนะฮะ สวยมาก เนื้อจัดๆเลยครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นพระที่อยู่ในโครงการนะครับ เนี่ยครับ โครงการแบ่งปันพระแท้ นะครับ ปีที่สองนะ ปีที่สอง ของช่องส่องพระบ้านตามตำราเรานะครับ เนี่ยนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะฮะ พยายามที่จะ เสาะหาพระสมเด็จนะครับ เพื่อ อาราธนาติดตัว นะครับ หรือว่าเพื่อครอบครอง นี่ฮะ แล้วไปหมดกับพระเก๊เนี่ย เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ เช่าเยอะไง แต่ยังไม่เจอพระแท้นะครับ นี่ครับ หลายๆคนก็เลยเลือกที่จะ เข้ามากดติดตามนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เช่าบูชาพระออกไปนะครับ แล้วก็ไม่ผิดหวัง นะครับ ได้พระแท้ๆดีๆสวยๆเนี่ย เยอะมากครับ ทุกคนครับ เยอะมากๆเลยครับ นะ ต้องบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะ อ่า ยี่สิบถึงสามสิบ องค์ได้นะครับ ที่ ถูกบูชาออกไป นะครับ ที่ถูกบูชาออกไปนะ นี่นะครับ อื้อหือ สวยมากครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งในพระที่อยู่ในโครงการนะครับ แบ่งปันพระแท้นะครับ ของช่องส่องพระบ้านตามตำราปีที่สอง นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยโอ้โห คึกคักมาก นะครับ คึกคักมากๆครับ ทุกคนครับ เนี่ยฮะ แล้วบางขุนพรหมเนี่ย เป็นพระที่ ผมเนี่ย ให้ เอฟ ซี เนี่ย นะครับ เช่าบูชาไปในราคาที่ ไม่สูง นะครับ เป็นพระ เป็นพระสมเด็จที่ให้บูชาในราคาที่ไม่สูงเลย นะครับ ใช้คำว่าไม่สูงเลยครับ เนี่ยนะฮะ โอ้โห เดิมๆเลยนะ ทุกคนครับ นี่ฮะ สวยมากแล้วเนื้อจัดมากครับ อื้อหือ เนี่ยครับ สวยมากครับ สมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายครับ ทุกท่าน โอ้โห สวยขนาดนี้เนี่ยปล่อยผ่านได้ไงครับ เนี่ยฮะ แล้วให้บูชาในราคาที่ไม่แพงด้วย เป็นพระที่อยู่ในโครงการครับทุกท่านครับ เนี่ยฮะ เนื้อผ้านี่จัดมากครับ สมเป็นพระกุนะครับ เนื้อโบราณแล้วจัดมากครับ ดูง่าย ฮะ พระนี่ดูง่ายมากครับ พี่ๆครับ อื้อหือ องค์นี้ไม่ติดจองนะครับ ไม่มีเจ้าของนะครับ ใครจะรับพิมพ์รับเข้ามาได้เลยครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้โห สวยมากครับ บางขุนพรหมองค์นี้สวยมากๆเลยครับ ทุกท่านครับ ไม่อยากให้พลาดนะ พระดีๆอยู่ต่อหน้าแล้วครับ พี่ๆครับ ใครสนใจก็พิมพ์รับนะครับ พิมพ์รับหรือไม่ก็เข้าไปพูดคุยนะครับ ที่ อ่า ไลน์ ไอ ดี ของช่องเนี่ยครับ ที่อยู่ก็แอดตามนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ ก็เรียกว่าเป็นพระแท้ๆเดิมๆนะครับ ที่ อ่า นำออกมาให้ได้เช่าบูชากันนะครับ ทักทายกันเข้าไปด้วยครับพี่ๆครับ ทักทายกันด้วยครับ แล้วพระเนี่ยไม่ได้ปล่อยให้ราคาสูงนะครับ บางขุนพรหมเนี่ยผมให้เช่าไม่ถึงหมื่นด้วยซ้ำนะครับ ไม่เคยมีนะ ไม่เคยมี มีแต่ช่องของส่องพระบ้านตามตำรานะครับ ที่นำออกมาให้ โอ้โห แล้วสวยด้วยนะ สำคัญที่สุดนี่คือพระสวย ไม่ได้หักไม่ได้ล้างเลยครับ แล้วเราได้บางขุนพรหมไปติดตัวนะ โอ้โห สุดยอดเลย อื้อหือ นี่ครับ เดิมๆเลยฮะ ผิวแบบนี้ไม่มีแต่งครับ นะครับ ผมก็ไม่ไปแต่งผิวนะ ก็เช่ามาแบบนี้เลยนะครับ ทุกท่านครับ สวยมากนะ พระสมเด็จบางขุนพรหมเป็นพระลงกุนะครับ ธรรมชาติของคราบกุเนี่ยต้องมีติดผิวพระบ้างนะครับ ถ้าสะอาดเกลี้ยงเกลาเนี่ยไม่ชุบไม่ถูกนะนะครับ ถ้าสะอาดเกลี้ยงเกลาไปเลยเนี่ยนะ พยายามเลี่ยงนะครับ ก็คล้ายๆกับสมเด็จวัดระฆังแหละครับ ถ้าเราจะเล่นให้สากลเนี่ยวัดระฆังเนี่ยไม่มีคราบกุนะ ส่วนใครอยากเล่นเป็นของกุวัดกลางคลองข่อยก็แล้วแต่นะครับ ผมไม่เล่นนะครับ อื้อหือสวยมากครับทุกท่านครับ เนี่ยฮะ ใครอยากได้องค์นี้ครับ พิมพ์รับเข้ามาเลย นี่ครับ ใครจะรับองค์นี้พิมพ์รับเข้ามาเลยครับ ง่ายๆฮะ นะ ไม่ได้ซับซ้อนเลยนะครับ หลายๆคนก็สามารถเช่าบูชาพระจากช่องเราไปเนี่ยนะครับ ผ่านทางบ้านเขียวนี่ เนี่ย นี่ นี่นะครับ เพิ่มเพื่อนได้นะครับ เพิ่มเพื่อนได้นะครับ โอ้โสวยจริงๆนะ เนี่ยครับ ไลฟ์ไม่นาน ไลฟ์ไม่นานนะ แป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็ลงจากไลฟ์แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพักก่อนแล้วก็นู่นแหละคงค่ำๆนู่นแหละครับ ทีนี้ นะพี่ๆนะ แท้ๆเดิมๆดูง่ายครับ ดูง่ายมากๆเลยครับ ทุกท่านครับ ใครจะรับองค์นี้พิมพ์รับเข้ามานะครับ โอ้โหบางขุนพรหมนะ สวยเลยแหละ <laughs> นะครับ สวยมากเลยแหละครับ เนี่ยใครอยากได้พิมพ์รับเข้ามาครับ โอ้โห นี่นะ หรือไม่ก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ ที่ช่องทางบ้านเขียวผมนะครับ ตามนี้เลยนะ เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับผม อ่ะ ผมก็จะพักซะก่อนนะครับ คงค่ำๆนู่นแหละนะ ถึงจะมาไลฟ์ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ พี่ๆท่านไหนชอบก็เข้าไปกดติดตามพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไอ ดี นี้นะครับ ไปพูดคุยกันได้นะ โอเคไหมนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขออนุญาตพักแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ